หนีของเรา ของเราฟองสองตัวเนี้ยมันไง
โอ้พี่มีประกาศพันธุ์อะไรบ้าง
นี่ของพี่อะมหาชัย
สู้ของเราก็ไม่ได้ ประกาศเอเลี่ยนกัดเก่งด้วยนะ
ของเราอะถึงจะกัดไม่เก่งแต่สวยนะ
พี่มีปลากัดทั้งเยอะแล้วหนูขอปลากัดตัวหนึ่งได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้เป็นเด็กเป็นเล็กมาเล่นประกาศได้ไง
ใช่ไปหาเล่นลาบูบูหนูไป
ไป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 ฮ่าฮ่า
โอ้แค่ปลากัดตัวเดียวไปได้ก็ไปหาเอาเองดีกว่า
นี่ของเราสวยกว่า
โอ้ขอปลาแค่นี้ก็ไม่ได้ โอ้มะม่วงหล่นเต็มเลยไปเก็บดีกว่า อันนี้มันเน่า โอ้ลูกนี้แหละพอดีเลย ตั้งแต่กินมาลูกนี้แหละอร่อยที่สุดในโลก ตรงนู้นมีน้ำจะมีปลากัดหรือเปล่าน่าไปดูดีกว่า อู้มีปลากัดแน่เลย โอ้มีปลาจริงๆด้วยเย้ โถเอ้ยไม่งอก็ได้ไปหาเองสวยกว่านี่
โอ้สวยจังอ่ะสีแดงอ่ะ
ดาว
สวยมากเลยอ่ะ
โอ้สวยอ่ะ
โอ้ยสวยจังไปหามาจากไหนอ่ะ
กินมะม่วงอยู่ดีก็เจอที่นู่นที่นา
ฮะกินมะม่วงอยู่ดีๆเจอปลากัดเลยเหรอ โอ้ งั้นเราไปหาดีไหม
ข้าวหอมพาพี่ไปหาหน่อย
ไม่ ตอนหนูขอปลากัดตัวหนึ่งก็ยังไม่ให้หนูเลย
อะไรเนี่ย
มันจะเป็นไปได้ยังไง กินมะม่วงแล้วเจอปลากัด
เออใช่
หรือว่ามันจะเป็นมะม่วงวิเศษ
ฮะมะม่วงวิเศษ มีตำนานบอกว่าในทุกๆ1 ปีมะม่วงจะออกผล1 ครั้ง และถ้าปีไหนมะม่วงออกเยอะ จะมีมะม่วงวิเศษซ่อนอยู่
ฮะมะม่วงวิเศษ
และถ้าใครได้กินมะม่วงวิเศษจะขอพรใน1 ข้อ
ฮะจริงเหรอจริงเหรอ
เราน่ะจะขอรองเท้ามาสักคู่
เราอะแค่กินขนมเยอะๆก็พอแล้ว
ถ้าขอพรทั้งทีเราต้องขอใหญ่ๆหน่อย ส่วนเราจะเอาสกูตเตอร์ไฟฟ้าสักคัน
จะช้าทำไมล่ะรีบไปหามะม่วงวิเศษกัน
ไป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 เฮ้ยรอด้ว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 ย
ไปก่อนนะ ต้นนี้แหละมะม่วงวิเศษ
วิเศษตรงไหน
มันคือมะม่วงฟ้าลั่น
นี่ใช่ไหมที่เขาบอกว่าถ้าฟ้าผ่ามะม่วงมันจะแตก
ใช่มะม่วงฟ้าลั่นธรรมดาแค่ปอกก็แตกแล้ว
จริงเหรอ
ไหนลองปอกให้ดูสิ
โอ้โหแตกจริงๆด้วย
ใช่ใช่แล้วลูกไหนล่ะที่เป็นมะม่วงวิเศษ
เออดิ
ลูกที่แตกนั่นแหละมันโดนฟ้าผ่าวิเศษแน่นอน ไปไปเก็บกัน
พอดอะไรพอดพอด ใช่ไหมล่ะลูกนั้นน่ะ
ลูกนี้ก็ไม่ใช่
เฮ้ยนั่นไงข้างบนใช่ไหมใช่ไหม
ลูกนี้ก็ไม่ใช่อ่ะ
เฮ้ยนี่ลูกข้างหลังเราดูดิ
ลูกนี้ก็ไม่ใช่ไม่มีลูกแตกด้วยว่ะเพื่อน
นั่นนี่เราเห็นอย่างนี้นี่แตกแตกแน่นอน
อีมันกินได้ซะที่ไหนล่ะมันเน่าหมดแล้ว
เอ้าเน่าเหรอวะเฮ้ยนั่นไงมีลูกเดียวเลยมีลูกเดียวเออนั่นไงนั่นไง เออมันแตกลูกเดียวเอาเลยเลยเร็วเร็ว
เนี่ยเสร็จข้า งานมะม่วงลูกนี้ เป็นมะม่วงวิเศษอย่างแน่นอนเพราะมันโดนฟ้าผ่ากินแล้วนะ
เดี๋ยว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 ลืมขอพรเหรอ
งั้นลูกนี้ขอเล่นๆก่อนนะสาธุขอให้ได้ลูกบอลมาเล่นกับเพื่อนด้วยเถิด
ก๋วยเตี๋ยวพิเศษอะไรวะได้ลูกชิ้นแค่2 ลูก โอ้ย
เฮ้ยลูกบอลมาจากไหนวะ
หรือว่า
มะม่วงวิเศษขอกินด้วยขอกินด้วย
ต้องแย่งกันหนึ่งลูกขอพรได้แค่หนึ่งครั้ง
ถ้างั้นไปหากันต่อ เฮ้ย เพราะว่าต้นนี้แหละมีมะม่วงวิเศษว่ามันหล่นเต็มเลยไปหากัน มะม่วงเยอะมากเลยอะ พอดแล้วลูกไหนเป็นมะม่วงวิเศษวะ
มะม่วงวิเศษลูกที่ไม่ได้ร่วงไง
ตอนนี้ข้าขอก่อนนะเว้ยข้าอยากได้รองเท้าสวยๆ
เอาเลยบุ้มเลย
เอาเลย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 รีบเอาเลยเร็วเร็วรีบเอาเร็ว โอ้ยระวังมันกัดเท้านะ เร็วเร็วเร็ว ทั้งร้อนทั้งคันโอ้อะไรเนี่ย
ฮ่าฮ่าฮ่ามะม่วงวิเศษข้าได้มาแล้ว
สาธุ
มะม่วงวิเศษข้าขอรองเท้าสวยๆสักคู่หน่อยนะ
เฮ้ยทำไมไม่เห็นรองเท้าเลยวะสงสัยมันไม่ใช่มะม่วงวิเศษ ไปเราไปต้นอื่นกันเถอะ
เฮ้ยกูจะหาไม่ได้มดกัดเต็มหัวเลย
ไม่ได้อยู่บ้านเหรอครับ งั้นเดี๋ยววางของไว้ข้างหน้านะครับ โอเคครับ ไม่มีคนอยู่ วางตรงนี้แล้วกัน
หามายากแสนยาก ขอพรก็ไม่ได้อีก
เฮ้ย สงสัยมะม่วงแกคงไม่พิเศษละมั้ง
ที่กล่องอะไรวะ
กล่องแอร์เราหรือเปล่าวะนั่น Free Fire เว้ยลองเปิดดูดิ
ได้
เฮ้ยรองเท้าใหม่
เสร็จให้พรข้าแล้วเว้ยเย้
ต่อไปตาข้าขอพรแล้วนะ ข้าจะขอพรชิ้นใหญ่ๆไปเลย
โอ้ย ไอ้นกพวกนี้ จำไว้อย่ามาจับต้นมะม่วงข้า
โฟกัสทำไมมาที่นี่อ่ะ เห็นว่ามะม่วงต้นใหญ่ เจ้าของหวงด้วย หวังว่าจะมีมะม่วงวิเศษนะ เราว่าที่นี่แหละมีมะม่วงวิเศษ
เราจะไม่โดนยิงตายก่อนเหรอ
รอให้เจ้าของเผลอแล้วเราวิ่งไปเลย
เจ้านกพวกนี้ชอบกินมะม่วงเรา จะมีคนมาขโมยมะม่วงอีกไหมเนี่ย คงไม่มีแล้วมั้ง พักก่อน
เฮ้ยเขานอนแล้ว เฮ้ยปลอดภัยปลอดภัยไปแล้ว เฮ้ยนี่ไงมะม่วงวิเศษ นี่เราว่าอันนี้เนี่ยเราขอพร
ไปมาขโมยมะม่วงข้า
เฮ้ยเราไปกันเถอะ
ไปเลยนะไปเลย
กว่าจะได้มะม่วงลูกนี้มา เกือบโดนยิงอ่ะ
พัดขอพรเลยดิ
ขอพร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 
สาธุมะม่วงวิเศษ ข้าขอรถสกูตเตอร์ไฟฟ้าสักคัน โอ้ย รอตั้งนาน รถยังไม่มาเลย สงสัยมะม่วงคงไม่พิเศษ โอ้ยกลับบ้านก่อนนะ
ไปแค่นี้ก็ลืมของ รถก็ยืมเข้ามาเนี่ย รีบไปดีกว่า
โอ้สกูตเตอร์คันใหม่ สวยจังเลย มะม่วงให้พรค่ะขอบคุณค่ะแม่
เอ้า รถหายไปไหนแล้วเนี่ยจอดไว้นี้เมื่อกี้
รถสกูตเตอร์ใหม่มาแล้วเว้ย เป็นไงเป็นไงสวยเปล่า ดูเบาะก็นิ่มนะของจริงอ่ะบอกแล้ว
แสดงว่ามะม่วงวิเศษให้พรแล้วเหรอเนี่ย
ใช่เย้
ลุงนี่เตะดีมากเลยนะ ของเรานี่ดีกว่านี่รองเท้า
ดูของเราลงเป็นแบบ วิ่งไปเลยอ่ะ
เดี๋ยวน้องเอากล่องพี่มา
อะไรอันนี้กล่องผมมะม่วงวิเศษให้ผมมา
มึงวิเศษอะไรดูที่อยู่ซิเนี่ย
อะไรวะ
มะม่วงวิเศษอ่ะ
สงสัยมะม่วงวิเศษปลอมมั้ง ไปพวกเรา
โคตรเน่าบอกเลยดูของข้า
เฮ้ย เอาลูกบอลมาแต่ไหนเนี่ย
มะม่วงวิเศษให้ผมมา
วิเศษอะไรนี่มันของพี่ เอามา
ของผมมะม่วงวิเศษให้ผมมา
เอามา
สงสัยจะเป็นมะม่วงปลอมเหรอมั้ง ไม่เลยผมมา สงสัยมะม่วงแกเป็นของปลอมเว้ยดูของข้าดิเนี่ยเป็นของจริงสกูตเตอร์ยังอยู่
นี่ค่ะแม่
บอกเลยของเรา
โฟกัสเอารถมาทำไมลูกแม่ยืมเข้ามานะ
เอาไม่ใช่ของผมแล้วครับ
ไม่ใช่แม่ยืมเข้ามาแม่ตามหาตั้งนานเอามานี่จะไปคืนเขา เอาของเขามาทำไมเนี่ย
เป็นไงมะม่วงวิเศษพอไหม